ครับก็วันนี้ผมจะมาทดสอบตัวไดชาร์จนะครับ ของ Captiva Diesel ที่เป็น ไดชาร์จที่เป็นระบบคัตเอาท์แบบ RVC นะครับซึ่งระบบคัตเอาท์แบบนี้นะครับมันทำการสั่งงาน ผ่านกล่องนะครับ ECM นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องมีเครื่องมือนะครับเฉพาะทางในการทดสอบก็คือเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าช่างทั่วไปไม่มีเครื่องมือทดสอบเนี่ย ก็สามารถทดสอบแบบพื้นฐานแบบธรรมดาได้ก่อนว่ามันชาร์จไม่ชาร์จคัตเอาท์เสียไม่เสียได้แต่ว่าเราจะไม่รู้เลยว่าถ้า ระบบเนี่ยมันสั่งให้เพิ่มการชาร์จหรือว่าเพิ่มโวลต์หรือว่าลดโวลต์เนี่ยมันทำได้ดีหรือว่าทำได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับเราจะไม่รู้เลย อันดับแรกเนี่ยผมจะ ทดสอบแบบธรรมดาโดยไม่ผ่านเครื่องนะครับก็คือผมเอาไดชาร์จเนี่ยขึ้นแท่นแล้วนะครับใส่สายพานแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสายบวกจากแบตเตอรี่นะครับเราก็หนีบเข้าไปที่ตัวหลัก บวก B terminal นะครับ แล้วก็ตัวลบเนี่ยนะครับผมเอาลงกาวไว้ที่ตัวโครงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดมอเตอร์นะครับให้มันปั่นนะครับแล้วจะมอนิเตอร์ตัว หน้าจอนี้ให้ดูนะครับตอนนี้สถานะหน้าจอนะครับโวลต์มันอยู่ประมาณ ไปใกล้ๆ 12.32 นะครับทุกคน หลังจากผมเปิดเครื่องนะครับผมเปิดเครื่อง รบกวนเปิดสวิตช์ได้เลยครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ ไดชาร์จทำงานแล้วนะครับหมุนแล้วนะครับ โวลต์ตอนนี้ก็ ขยับขึ้นไปที่ 13.6 กว่าแล้วนะครับก็คือชาร์จ นะฮะตอนนี้ผมจะปิดเครื่องนะครับ ก็กลับมาเป็นแรงดันพื้นฐานของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการทดสอบการทำงานของไดชาร์จแบบ ไม่ต้องมีเครื่องนะครับ คราวนี้ ขั้นตอนต่อมาผมจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับควบคุมการทำงานของไดชาร์จก็อย่างที่อธิบายไปนะครับว่าไดชาร์จระบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Captiva ดีเซลหรือว่าโคโลราโดนะครับ มันสั่ง เขาเรียกว่าสั่ง การทำงานของไดชาร์จด้วยกล่องควบคุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือมันเป็นไดชาร์จอัจฉริยะนั่นแหละครับพูดง่ายๆนี่หน้าจอขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ เช็ค การทำงานของไดชาร์จได้หลายระบบนะครับ ระบบลินก็ได้นะครับ ระบบ BSS ของเบนซ์นี่ก็ได้นะครับ ได้หลายตัวเลยนะครับ ROL นะครับ แล้วก็ SIG PD ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น คัตเอาท์ของรถญี่ปุ่นนะครับไดชาร์จของรถญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับ คือเครื่องนี้สามารถเช็คการทำงานของไดชาร์จแบบ กำลังทำงานแบบปั่นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ หรือเราจะถอดเฉพาะตัว คัตเอาท์เนี่ยออกมาเช็คข้างนอกก็ได้ด้วยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ มีออสซิโลสโคปให้ด้วยนะครับ มี PWM ให้ด้วยนะตอนนี้ไดชาร์จของตัว Captiva ดีเซลคันนี้หรือว่า โคโลราโดนะครับ ก็จะเป็นคัตเอาท์ระบบเนี่ยนะ RVC เราก็ต่อสายเข้าไปนะครับ ขั้ว L นะครับ ผมจะเอาสายสีเหลืองเข้านะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ส่วนสีขั้ว DFM นะครับ ผมจะใช้สายสีขาวนะครับทุกคน ประมาณนี้ นะครับ L ใช้สายสีเหลืองนะครับ DFM นะครับ ใช้สายสีขาวนะครับหนีบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมมันได้แล้ว เสมือนตัวเครื่อง test ของผมตัวนี้นะครับ เป็นกล่อง ECM นะครับ สามารถสั่งให้มันชาร์จมากชาร์จน้อยก็ได้ มาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดเครื่อง นี่นะครับ ตอนนี้นะครับโวลต์ ของตัวระบบหรือว่าตัว ECM หรือว่าเครื่อง test ผมเนี่ย มันสั่งไว้ให้ชาร์จที่ 13.1 นะครับโวลต์ที่ออกมาได้ก็ 13.1 13.0 ลองมอนิเตอร์ตรงนี้ดูไหมครับ ระวังนะตรงนี้ เห็นไหมครับ นะพอเห็นนะ โอเค เดี๋ยวเราใช้โหมด zoom in zoom out ก็ได้เนาะ เสร็จแล้วผมจะเพิ่มนะครับ ตรงนี้เป็นการเพิ่ม ถ้าตรงนี้โวลต์เพิ่ม ตรงนี้ต้องเพิ่มตามนะครับ 1 2 3 4ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ผม maximum ที่มันทำได้ก็คือ เท่าไหร่ 15.1 นี่นะครับ มันก็ชาร์จให้เรา 15.1 ลองดูตรงนั้นนะครับ 15.1 ไหม ซูมได้นะครับ กดซูมเข้าไป เห็นไหมเอ่ย ชัดปะ โอเคเจ๋วเลย ครับประมาณนี้ นะครับ สั่งลด ลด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 กลับมาที่ 13.1 เหมือนเดิม มันก็ลงมาให้เราเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ลงมาตามที่เราสั่ง นะครับ เรียบร้อย โอเค นะครับปิดเครื่อง ก็นี่เป็น นี้เรากำลังจะไปใส่ให้ลูกค้านะครับ เมื่อวานเกิดปัญหานิดนึงหน้างานก็คือใส่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ชาร์จนะครับ ปรากฏว่าตัว คัตเอาท์เสียนะครับ เราเลยต้องมาทำการเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ทดสอบก็ถือโอกาสทำคลิปมาเผยแพร่เป็นความรู้นะครับ ให้กับช่างๆทุกคนนะฮะ ก็ test ใครที่ไม่มีเครื่อง test แบบที่เป็นระบบแบบนี้นะครับ ก็ test แบบธรรมดาได้นะครับ แต่เราไม่สามารถรู้เลยว่า มันสั่งให้เพิ่มหรือให้ลดแรงดันได้หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ขอบคุณครับ